วันนี้นิกกี้จะพาทุกคนไปเที่ยวประเทศฮ่องกงนะคะ จะเป็น Vlog EP 1 ค่ะรอบนี้นิกนั่งเป็น Ethiopia Airlines นะคะ เป็น Full Service ค่ะ ส่วนตัวยังคงชอบ Emirates มากกว่า เมนูที่เขาเสิร์ฟนะคะ จะเป็นข้าวแกงกะหรี่ค่ะ แล้วก็ขนมปังบิสกิต ขนมรสชาติจะจืดหน่อยนะคะ ที่มีรสชาติที่สุดก็จะเป็นสลัดถั่วค่ะ และอันนี้เป็นอีกหนึ่งขนมที่เขาเสิร์ฟนะคะ สามารถสั่งไวน์เขาจะเสิร์ฟเป็นขวดค่ะ พอลงปุ๊บติดตมปั๊บ
ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ ฉันติดตมตลอด
เดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้นะคะ ว่าต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้าง และใครที่ลงทะเบียนฮ่องกง Goodies มาแล้ว มารับคูปอง 400 เหรียญเอาไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วก็มาขึ้น bus สาย A11 นะคะ ตรงไปที่ย่านว่านไฉเลยนะคะ ฝั่งเซ็นทรัลค่ะ โรงแรมที่นิกพักจะเป็นว่านไฉ 88 Hotel นะคะ ห้องดีมากๆ เดี๋ยวไว้มาทำคลิปแยก เช็คอินเก็บกระเป๋ามาทานข้าวร้านนี้ค่ะ ร้านอยู่ใกล้ๆโรงแรมเลยเดินมา 1-2 นาทีเอง เมนูหน้าตาที่อาจจะดู basic นะคะ แต่จะบอกว่าหมูแดงโคตรอร่อยเลย เมนูนี้ก็เช่นกันค่ะ เส้นมาม่าจะไม่ได้อร่อยเท่าประเทศไทย แต่ว่าหมูแดงเนี่ยบอก